กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับเรายังคงอยู่ที่โรงแรมหาดใหญ่รามานั่นเองครับผมอยู่กับปอเป็ดนะฮะแล้วก็ผอ.วิรชัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราได้คุยกับปอเป็ดแล้วนะครับในเรื่องส่วนของที่มาที่ไปการจัดงานนี้จัดขึ้นได้อย่างไร
ครับ ครับ
แต่ส่วนหนึ่งที่สำคัญครับนั่นคือความร่วมมือของทางกลุ่มวังขนาย
ครับ ครับ
นะครับผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามมดเขียวนั่นเอง
ครับผม
นะครับเข้ามามีส่วนร่วมยังไงบ้างครับ
ครับก็การมีส่วนร่วมก็คือสิ่งหนึ่งที่เมื่อเรามาทำตลาดที่นี่แล้วนะครับคือการสร้างความมั่นใจนะครับความมั่นใจอันดับแรกที่พี่น้องเกษตรกรชาวภาคใต้ที่ห่วงมากที่สุดคือเรื่องปุ๋ยอินทรีย์คือเรื่องของคุณภาพนะครับสิ่งหนึ่งเราต้องมาสร้างความมั่นใจเรื่องคุณภาพก็คือเรื่องของการนำนะครับนำนักวิชาการนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์นะครับมา สู่มือเกษตรกรและองค์ความรู้ต่างให้เกษตรกรนะเชื่อมั่นในว่าปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามมดเขียวนั้นมีกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพนะครับ
อือฮึ
ปลอดภัยนะฮะจะ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอันดับแรกคือเราต้องสร้างความเชื่อมั่นในส่วนนี้ให้เกษตรกรเรื่องของคุณภาพก่อน
อืม ครับ
ความเชื่อมั่นอันดับต่อไปคือเรื่องของกระบวนการในการจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายกระบวนการในการที่จะส่งมอบหรือกระบวนการที่จะเข้าไปดูแลหลังการขายสิ่งนี้นะครับนี่คือในแผน
อือฮึ
ของบริษัทที่จะเข้ามาดูแลว่าเราจะมีวิธีการในการจัดการยังไงที่จะส่งสินค้าที่มีคุณภาพถูกต้องตามปริมาณที่ลูกค้าต้องการให้ถึงมือเกษตรกรอย่าง ไวที่สุดหรือเร็วที่สุดตามที่เกษตรกรต้องการนะครับ
อือฮึ
ในเรื่องของการที่จะมาดูแล เรื่องคุณภาพหลังจากการขายแล้วก็จะส่งนักวิชาการหรือ
ครับ
เจ้าหน้าที่เข้ามาดูนะครับว่าหลังจากที่เกษตรกรนำปุ๋ยไปใช้นั้นแล้วมีคุณภาพนะครับอย่างไรบ้างผลที่เกิดจากการใช้เป็นไปตามที่เราคาดหวังหรือไม่ซึ่งเรามั่นใจว่าถ้าเกษตรกรนำปุ๋ยเราไปใช้อย่างถูกต้องถูกวิธีตามกระบวนการที่เราให้คำแนะนำนะครับเรามั่นใจว่าปุ๋ยเรามีคุณภาพแน่นอนนะครับและการที่จะมาช่วยเหลือสนับสนุนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการสร้างตลาด
อือฮึ ครับ
ให้กับตัวแทนโดยเฉพาะทีมงานของพี่ปอเป็ดให้สร้างความมั่นใจได้ว่ากลุ่มบริษัทน้ำตาลวังขนายไม่ได้มา
อือฮึ
ส่ง สินค้าแล้วก็เป็นภาระของตัวแทนที่ต้องมาแบกภาระในการที่จะวิ่งหาตลาดในการที่จะดูแลเรื่องของการส่งเสริมการขาย
อืม ครับ ครับผมนะฮะฟังดูแล้วผมว่าถ้าใครเป็นตัวแทนนะฮะตอนนี้พี่ป๊อปเอกก็เป็นตัวแทนในโซนของภาคใต้แล้ว
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ อันดับแรกเลยก็ภูมิใจอยู่แล้วนะครับด้วยความเป็นส่วนตัวก็ภูมิใจอยู่แล้ว สิ่งสำคัญที่สุดนะครับนอกจากความภาคภูมิใจแล้วก็คือได้มีโอกาสได้เอาสิ่งดีๆ
อือฮึ
นะครับมาตอบแทนพี่น้องชาวใต้เพราะอย่างน้อยสุดอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าคนกินข้าวพืชต้องกินปุ๋ย
ครับ อืม
แต่ อย่างที่บอกครับว่ากินแล้วมันต้องกินแล้วมันต้องแข็งแรงอ่ะ
ครับ
กินแล้วมันต้องได้ของดีจริงๆไม่ใช่ไปกินของที่ไม่มีคุณภาพ
อืม ครับ
เปรียบเสมือนต้นไม้ก็เหมือนกันครับพืชสวนไร่นาก็เหมือนกันมันก็ต้องได้ของดีเพราะฉะนั้นผมมั่นใจนะครับมั่นใจในตัวของมดเขียวที่จะมาทำตลาดทางภาคใต้
อืม ครับ ครับ อืม
ราคาสู้ได้คุณภาพไม่ต้องพูดถึง
ครับ
นะครับโฆษณาต่างๆทางกลุ่ม
อืม
มดเขียววังขนายเนี่ยเขาเต็มที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่างน้อยสุดทางภาคใต้สบายใจเรื่องนี้นะครับคุณภาพแน่นอนชัวร์
ครับผม ครับ ครับผมอย่างงานในวันนี้ที่เกิดขึ้นนะครับผอ.วันนี้คือเราผ่านเรื่องราวมาแล้วจนถึงสุดท้ายแล้ว
ครับผม
ของงานในวันนี้รู้สึกยังไงบ้างกับงานที่เกิดขึ้นครับ
ก็ อันดับแรกครับคือ กลุ่ม ที่ผู้เข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้เนี่ยผม รู้สึกดีใจนะครับที่เห็นความหลากหลายของผู้เข้าร่วมสัมมนาในวันนี้เพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังว่าเกษตรกรจะเข้ามาเป็นเครือข่ายเราเพียงอย่างเดียวแต่มี หลากหลายอาชีพที่สนใจที่จะ
อืม
เข้ามาร่วมธุรกิจกับเราเพราะว่าเขาเล็งเห็นความสำคัญของการพลิกพื้นผืนแผ่นดินให้กลับมาสู่ความอุดมสมบูรณ์โดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับสิ่งหนึ่งที่เราบอกว่าเรารู้สึก
อืม ครับ
ประทับใจก็คือว่า ความหลากหลายของผู้เข้ามาร่วมจะมาเป็นธุรกิจกับเราทำธุรกิจกับเรานะครับนี่คือสิ่งที่เรารู้สึกภาคภูมิใจดีใจในแทนทาง
ครับ
พี่ปอเป็ดนะครับที่ได้สร้างเครือข่าย ไว้ที่อย่างดีนะครับอย่างดี
ครับ
ครับ
นะครับและนี่ครับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับแล้วก็ความเชื่อมั่น
ครับ
เรียกว่าเป็นการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนก็ว่าได้นะครับเพื่อให้ปุ๋ยมดเขียวของเรานะฮะเรียกว่าคลุมพื้นที่ของภาคใต้ทั้งหมดเลยก็แล้วกัน
ครับ ครับ
ครับ
นะครับผมเอาสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะเป็นตัวแทนแบบนี้นะครับหรือว่าภูมิภาคไหนที่กำลังต้องการหาปุ๋ยอินทรีย์อยู่ติดต่อได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นั่นเองครับสำหรับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียว ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 080 550 4888